WeTV ร่วมกับกองทัพ โปรดักชั่น บวงสรวงซีรีส์เล่ห์แค้น The Revenge WeTV ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มวิดีโอสตรีมมิ่งผ่านช่องทางแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ระดับชั้นนำของไทย จับมือกับพระเอกหน้าเด็กเขตฐานทัพและแนท-ทักษญา แห่งกองทัพ โปรดักชั่น ผู้ดำเนินการสร้าง จัดพิธีบวงสรวงซีรีส์ดราม่าสุดเข้มข้น เล่ห์แค้น The Revenge กำกับการแสดงโดยผู้กำกับมากฝีมือ พีรพล เทียนเจริญ และวรายุ รักกุล โดยบอกเล่าเรื่องราวของความเหลื่อมล้ำทางสังคม นำมาซึ่งความอยุติธรรมที่ได้รับ ก่อเกิดเป็นไฟแค้นที่ต้องจัดการสะสางอย่างสาสม ลึกซึ้งและเจ็บปวดที่สุด เรื่องนี้ยังได้สองพระนางเคมีคู่ใหม่ นนท์ ชานนท์ สันติธรกุล มาประชันบทบาทสุดท้าทายกับมุกวรนิษฐ์ ถาวรวงศ์ ร่วมด้วยเหล่านักแสดงทั้งรุ่นใหญ่และรุ่นเล็ก ที่จะมาปล่อยพลังด้านการแสดงแบบสุดขั้ว สามารถติดตามชมซีรีส์เล่ห์แค้น The Revenge ทุกวันจันทร์และอังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกา ตอนแรกวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่แถลงข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะว่า WeTV เรามี สิบสาม เรื่องด้วยกันนะคะ แล้วก็ WeTV Original เนี่ยค่ะมันจะครอบคลุมทุกฐานผู้ชม แล้วก็เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างหลากหลายค่ะ ซึ่งการร่วมงานกองทัพโปรดักชั่นเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่เราวางไว้ว่าเราจะส่งเสริมคอนเทนต์คุณภาพ แล้วก็ ทำให้ผู้ชมได้รับชมกับซีรีส์ที่มีความอรรถรสมากมาย แล้วก็มีความเนื้อเรื่องที่เข้มข้นน่าติดตามนะคะ แล้วก็ซีรีส์เรื่องเล่ห์แค้นมันก็จะมีความแบบจริงๆต้องขอบคุณทั้งพี่เขมพี่แนทมากๆที่ได้นักแสดงทั้งหมดนี้มาค่ะ เพราะว่าเป็นทุกคนที่เล่นได้ สุดมากๆค่ะ แต่ไม่พูดเยอะนะคะ ให้ไปติดตามในซีรีส์ แล้วก็มีผู้กำกับอย่างพี่ปาพี่เพชรนะคะ ที่แบบคอยคราฟงานนี้มาออกมาได้ดีมากๆจริงๆ ก็คือทุกวันนี้ไปห้องตัดกันก็ยังพูดกันเลยว่าแบบเสียดายมากไม่อยากตัดออกสักเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของทาง WeTV ด้วยค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับผู้ผลิตคุณภาพค่ะ
ก็ใช้กันมานานมากนะแล้วก็ด้วยสถานการณ์นะครับโรคระบาดอะไรด้วยกว่าจะร่วมงานกันโอ้ประมาณสักสองปีได้ไหมนะ
เกือบสองปีค่ะที่ที่เตรียมงานกัน
ครับ ครับผมก็สุดท้ายงานออกมาได้ที่ตั้งใจไว้เลยนะครับต้องขอบคุณ WeTV นะครับที่ให้โอกาสทางเรานะครับผมแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกๆคนเลยขอบคุณพี่ปาขอบคุณพี่เพชรนะครับขอบคุณทุกๆทีมงานทุกๆภาคส่วนผมว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดีและผลงานออกมาผมคิดว่าหลายๆท่านน่าจะชื่นชอบมากๆครับครับก็ติดตามชมได้นะครับ WeTV Original นะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมเวลาสองทุ่มถูกไหม
ถูกแล้วค่ะ
<laughs> ประมาณสองทุ่มนะครับผมครับเริ่มดูได้เลยนะครับผม
ค่ะ ก็ทาง WeTV นะคะ โหลดรอเอาไว้เลยนะคะ ขายของ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหมือน ค่อนข้างที่จะท้าทายสำหรับมุกค่ะ เพราะว่ามุกเล่นเป็นแฝดมีทั้งคนพี่คนน้อง ซึ่ง character เขาจะแตกต่างกันมาก ๆเลยค่ะ ก็ค่ะจะมีตัวหนึ่งที่จะคล้ายๆ character ที่เคยเล่นอยู่แล้วก็คือก็คือแพรค่ะ แต่ว่าเอ่อ character character
คาราเต้คาแรคเตอร์
คาแรคเตอร์ไปแล้ว
โช
มาเป็นกีฬา
คาแรคเตอร์
ไม่ใช่ character ของของเคสเนี่ยก็จะเป็นแบบสาวมั่น แบบมีความมั่นใจมากๆ จะมีความฉะฉานมีความ bossy มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมุกก็ยังไม่เคยเล่นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
ดราม่านี่มันหนักหน่วงมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็ก็ต้องเวิร์กช็อปกัน แล้วก็ต้องมาคุยกับผู้กำกับเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับเอ่อก็ตัวละครชื่อวีนะครับผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างอ่าสุขุมครับผมแล้วก็เป็นคนที่จงรักภักดีกับคนที่เรารู้สึกว่า รักมากๆครับแล้วเราก็จะเชื่อมั่นในคนคนนั้นมากๆครับผมไม่ว่าใครจะมาใส่ใส่ร้ายเขาอะไรเงี้ยผมพร้อมที่จะเป็นโล่ป้องกันให้เขาหมดครับ
ไกลตัวไหมคะนนท์
เอ่อไกลตัวไหม ก็ค่อนข้างไกลตัวนะครับเพราะรู้สึกว่า หมายหมายถึงความจงรักภักดีอะไรอย่างเงี้ยผมผมรู้สึกว่าในชีวิตนี้เรา อาจจะไม่ได้มีความ จงรักภักดีกับคนคนหนึ่งได้มากขนาดเท่าวีขนาดนี้
มาเรื่องนี้เป็นแบบค่อนข้างเรทสิบแปดบวก เรทสิบแปดบวก love scene เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋ออ๋อสิบแปดบวก
สิบแปดบวกเหรอ
สิบแปดบวกแต่ว่ามันไม่ไม่ได้ไปทาง love scene แบบนั้นค่ะ ก็จะเป็นทางแบบความเข้มข้นของเนื้อเรื่องซะมากกว่าค่ะ
ไหนคะ
ช่องทางการติดตาม
คนเดียวเลยอ๋อช่องทางการติดตามนะครับก็อ่าซีรีส์เรื่องเล่ห์แค้นนะครับจะ on ทางแพลตฟอร์ม WeTV นะครับตอนแรกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับผมวันอ่าทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มตรงนะครับ
ฝากด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนแบบตั้งใจมากๆค่ะ เรื่องนี้เอ่อ
หนักหน่วงมากค่ะ
ท้าทายสำหรับทุกคนเลยจริงๆนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะเล่ห์แค้นค่ะ
เออ